การรักษาผู้ป่วยมะเร็งตับสามรายในเวลาเพียงเดือนเดียวทำให้แพทย์ต้องถอนหายใจและกล่าวว่าทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกัน ในช่วงเวลาที่ผ่านมานายแพทย์อูจงเฉียนผู้เชี่ยวชาญด้านตับและระบบทางเดินอาหารจากโรงพยาบาลซินฮุยซินในไต้หวันได้เปิดเผยถึงกรณีที่น่าสนใจเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคมะเร็งตับที่เขากำลังดูแลอยู่โดยในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนเขาได้ทำการรักษาผู้ป่วยมะเร็งตับถึงสามราย ผู้ป่วยรายล่าสุดที่เข้ามาตรวจสุขภาพมีอาการเกี่ยวกับถุงน้ำดีผลการตรวจด้วยอัลตราซาวด์เบื้องต้นพบว่ามีติ่งเนื้อและนิ่วในถุงน้ำดีแต่เมื่อแพทย์ทำการตรวจอย่างละเอียดที่บริเวณตับกลับพบก้อนเนื้อร้ายถึงสองก้อนขนาดเกือบสองเซนติเมตรที่ขอบตับด้านขวาซึ่งผลการตรวจชิ้นเนื้อยืนยันว่าเป็นมะเร็งตับ แพทย์อูยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้เขาได้วินิจฉัยผู้ป่วยมะเร็งตับอีกสองรายด้วยวิธีการอัลตราซาวด์เช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจคือผู้ป่วยทั้งสามรายที่เขารักษามีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งนั่นคือทุกคนเคยมีประวัติเป็นโรคตับอักเสบชนิด บี แต่ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้หนึ่งในผู้ป่วยยังมีอาการป่วยเป็นโรคตับแข็งร่วมด้วย ความเชื่อมโยงระหว่างไวรัสตับอักเสบชนิด บี กับมะเร็งตับ โรคตับอักเสบชนิด บี เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด บี เอช บี วี ซึ่งเป็นโรคติดต่อหากผู้ป่วยที่มีอาการตับอักเสบชนิดบีเรื้อรังไม่ได้รับการรักษาอย่างจริงจังอาจนำไปสู่ภาวะตับถูกทำลายตับวายเฉียบพลันหรือแม้กระทั่งอาจทำให้เกิดมะเร็งตับได้ จากการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature พบว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยมะเร็งตับทั่วโลกมีความเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิดบีเรื้อรัง ตามข้อมูลจาก Healthline เว็บไซต์ด้านสุขภาพที่มีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกาได้อธิบายกลไกการเกิดโรคว่าเมื่อไวรัสตับอักเสบชนิดบีเข้าสู่ร่างกายมันจะเดินทางไปที่ตับและแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ตับโดยไวรัสจะไม่ทำลายเซลล์ตับโดยตรงแต่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะเข้าโจมตีและทำลายเซลล์ตับที่มีไวรัสอยู่ส่งผลให้เกิดความเสียหายและทำให้เกิดอาการตับอักเสบ เมื่อเวลาผ่านไปเนื้อเยื่อตับที่เสียหายจะเปลี่ยนเป็นเนื้อเยื่อพังผืดซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะตับแข็งตับวายและในที่สุดก็สามารถพัฒนาไปเป็นมะเร็งตับได้ นอกจากนี้งานวิจัยยังระบุว่าผู้ที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิดบีเรื้อรังและไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีจะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับสูงกว่าคนทั่วไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์อูจงเฉียนได้แนะนำให้ทุกคนควรฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบชนิด บี เพื่อป้องกันการติดเชื้อและสำหรับผู้ที่มีประวัติเป็นโรคนี้อยู่แล้วควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ในการรักษาด้วยยาต้านไวรัสอย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำรวมถึงการทำอัลตราซาวด์เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งตับเพื่อให้สามารถตรวจพบความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆแต่สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมผู้ป่วยถึงไม่ให้ความสำคัญกับการรักษาโรคตับอักเสบชนิด บี และคุณคิดว่าการป้องกันโรคนี้ควรเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญมากน้อยเพียงใด